ฮัลโหลสวัสดีค่ะทุกคน เฟิร์นเองนะคะ วันนี้นะคะ ตามชื่อคลิปเนาะทุกคนก็น่าจะรู้อยู่แล้วว่าเฟิร์นอาจจะพาเพื่อนนะคะ มาแกะกล่องเห่อกัน ซึ่งของที่ว่านั้นนะทางเราอ่ะรู้อยู่แล้วว่ามันคืออะไร เพราะทางเราเป็นคนกดสั่งมาเอง ซื้อมาเองเสียตังค์มาเองนะคะ และตอนนี้นะคะ พัสดุก็ได้มาถึงเราแล้ว คือทางเราอ่ะยังไม่เคยเห็นไง ไม่เคยเห็นหน้าตาน้องว่าน้องอาจจะหน้าตาน่ารักไหมน้องจะ ร่างกายครบ 32 หรือเปล่า จะมีส่วนที่แตกหักไปหรือเปล่านะคะ วันนี้ก็เลยจะพาเพื่อนนะคะมาเปิดกล่องพัสดุไปพร้อมๆกันเลยค่ะ แท้ๆทุกคนคะสิ่งที่เฟิร์นสั่งมานะคะ คือของจาก ETUDE House Thailand นะคะ ก็จริงๆทุกคนอ่ะก็น่าจะรู้อยู่แล้วตามหน้าปกคลิปเนาะเฟิร์นสั่งเป็นของ ETUDE X กับ Hershey นะคะ ซึ่ง Hershey ก็คือช็อกโกแลตใช่ไหมโอเค งั้นเดี๋ยวเรามาเปิดของไปพร้อมๆกันเลยค่ะ อ่ะมีการกระแทกอยู่ยังมองไม่เห็น ก็ถือว่าห่อมาดีนะอ้าวทุกคนเห็นน้องเฮอร์ชี่แล้วใช่ไหม สิ่งแรกที่หยิบมาได้นะคะ อันนี้เป็นกระเป๋าซึ่งไม่ได้สั่งแต่มันเป็นของแถม โอ๊ยแกะออกอ๋อแกะไม่ออก เป็นน้องกระเป๋า เป็นน้องกระเป๋าสีเงินแบบนี้นะคะ น่ารักเชียว น้องก็รูปเปิดอ้าได้แบบนี้ อ่ะ น้องก็มีของข้างในมาด้วย ก็เอาไว้ใส่แบบพสอต่างๆใดๆนะคะ ต่อไปค่ะ น้องคนนี้ก็คือมาแบบไม่ได้ห่ออะไรเลย คือมาตัวคนเดียวเดียวๆแบบนี้เลยนะคะ ETUDE Shopee Exclusive Set นะคะ ซึ่งนั่นแหละเฟิร์นสั่งมาจาก Shopee Official นะคะ อันนี้ก็คือเป็น Choco Mousse Tint Milk Chocolate ETUDE นะคะ น้องหน้าตาเป็นแบบนี้ แล้วก็น้องคนนี้ค่ะเป็น palette ETUDE Play Color Eye Hershey Kisses เบอร์ 1 นะคะ Milk Chocolate น่ารักมากเลย แล้วก็อีกถุงหนึ่งนะคะ เป็นของแถม
Moistful Collagen Cleansing Foam อ่ะ Cleansing Foam อีกแล้ว Moist Emulsion Hydro Barrier Cream อันนี้ก็เป็น Moist Emulsion อีกหนึ่งอัน ก็เป็น Moist Emulsion อีกหนึ่งเหรอ ได้ Moist มา3อันนะคะทุกคน มาสหน้า aloe สายคล้องแมสก็มาทุกคน อันนี้เป็นแบบ Moistful Collagen Skincare Kit นะคะ อันนี้ก็เป็นแบบเป็น Travel Set มา4ชิ้นนะคะ ก็เป็นแบบเซ็ตคอลลาเจนนะคะ แปรงนะคะ แปรงแบบแต่งตานะ มาเป็นแบบเซตเดียวกัน
ขอแกะน้องคนนี้ก่อนละกัน เอาจริงๆน้องแอบเล็กนะ คือแบบแอบตกใจที่น้องเล็กขนาดนี้แบบไม่รู้เลยว่าน้องจะหน้าตาแบบเป็นคนเล็กเป็นคนแคะแบบนี้นะคะ ไม่อยากแกะเลยอยากเก็บถุงไว้ทำไงดีทุกคน โอ้ น้องน่ารักอยู่นะทุกคน น้องเป็นสีเงินแบบนี้ ซึ่งที่เฟิร์นสั่งอ่ะ เป็นสีนี้นะคะ จะเป็นเบอร์1 แล้วเขาก็จะมีเป็นแบบตลับทอง แล้วก็ตลับแดงด้วยนะคะ โทนสีข้างในก็จะแตกต่างกันออกไป แล้วก็ลิปที่ได้ก็จะแตกต่างกันด้วยนะ โอ้โห ทุกคนสวยมาก น้องก็จะมีชื่อสีตรงนี้นะคะ ซึ่งอ่านไม่ออกขี้เกียจอ่านนะคะ ที่เฟิร์นสั่งมาจะเป็นโทนน้ำตาลแบบนี้ ซึ่งเฟิร์นคิดว่ามันใช้ได้แบบหลายๆโอกาส ทาได้ง่ายๆ แต่ถามว่าที่บ้านมี palette อายแชโดว์สีน้ำตาลกี่อันแล้ว ก็คือเยอะ เพราะว่าส่วนใหญ่ก็คือจะสั่งสีน้ำตาลมา เพราะว่าคิดว่าน้องน่าจะได้ใช้บ่อยๆนะคะ เดี๋ยวเรามาแกะลิปกันเถอะ ลิปอยู่ไหน อันนี้เป็นลิปสติกนะคะ แกะเลย อ่ะ แกะไม่ออก อ่ะ โอเคได้แล้ว หน้าตาน่ารักมาก น้องก็คือ อ้าว จะให้ดมว่ะ น้องก็คือมีกลิ่นแบบช็อกโกแลตเบาๆนะคะ ขอทานเลยแล้วกัน สีคืออะไร คือสีชมพูเหรอ น้องก็คือเป็นสีชมพูแบบนี้ อ้าว ยังไงวะ น้องเป็นสีชมพูแบบนี้นะคะทุกคน เห็นไหมเนี่ย ทำอะไรวะวันเนี้ย ขอดมกลิ่นอันนี้บ้าง ไม่รู้มีกลิ่นเปล่า น้องก็กลิ่นสังเคราะห์สังเคราะห์ เคมี เคมี มีช็อกโกแลตนิดนึง ไม่หอมเท่าไหร่ แต่ไม่รู้ว่าตอนทาลงไปแล้วจะหอมไหม แต่ว่าเดี๋ยวขอเก็บไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวจะไป insert ภาพที่เฟิร์น swatch สีมาให้แล้วกันเนาะ ไหนกระเป๋าน้องไปไหนแหละ เอากระเป๋าไปไหนอะ เจอแล้วกระเป๋าอยู่นี่ เดี๋ยวเฟิร์นจะลองเอาน้องเขาใส่กระเป๋านะ
น้องก็จะมาแบบเป็นเซตเดียวกันนั่นแหละก็คือกระเป๋าทองกับ น้องคนทองนะคะ แล้วก็ใส่ลิปลงไปนะคะ ก็ใส่ได้อีกนะคะทุกคน มันยังใส่ได้อีกนะคะทุกคนเหลือๆเลย จะใส่แบบดินสอเขียนคิ้วใส่แปรงแต่งหน้าเข้าไปอีกอันนึงก็น่าจะได้
อุ้ยน่ารักเนาะ น้องตรงปกอยู่นะ แต่ว่าแบบแอบเสียใจนิดนึงที่แบบน้องเล็กอะไม่คิดว่าน้องจะเล็กขนาดนี้ แต่ว่าของทุกอย่างก็คือแพ็คมาดีนะคะ ไม่มีอะไรแตกหักเลย ที่เฟิร์นสั่งมานะคะ เฟิร์นสั่งมาจาก Shopee นะคะ ก็คือจะเป็น ETUDE House Thailand เป็นแบบ Official เนาะ เป็นแบบ Shopee Mall นะคะ เดี๋ยวยังไงเฟิร์นจะแปะภาพสวอตอะไรอย่างเงี้ยไว้ให้เนาะ สำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย
One, two, three, come on!